โอ้ยเลยเจ็บข้อมือละ โดนจำกัดอะไรนักหนาเนี่ยฉันจะลงรถอยู่แล้วเนี่ยขอจอขอใจแล้วทุกคน
ถามไอ้โฟกอะ ถามไอ้โฟกอะ แปะยิ้ม ไอ้หน้ากากแปะยิ้ม
เจ็บข้อมือ ฉันจะต้องใช้ข้างนี้ถือเนาะ
ไม่ใช่อะ เกาเกา
ฉันจะต้องใช้ข้างนี้ถือ เวลาว่างก็ไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องนั่งทำรางวัลได้
ไปไหนพี่ฝ้ายไปแล้วเหรอ
ไปแล้วดิ
ดับรถดิดับรถ
โอ้กลับไม่ถึงวะกลับไม่ไปแล้ว
ลงไปแล้วนะ
แต่มันก็ต้องล็อกอยู่ดีปะวะ
ก็นี่ไงก็ดับสิเดี๋ยวหนูลงด้วยนั้นน่ะ แต่งตัวที่นู่น ไม่ไหนไปเดินไปดูมังกรกับพี่ออแล้วค่ะ ไปแบงค์500ที่ไม่ต้องเอาไปใช่ไหม
เอาไปทำไว้วันนี้ มืด มันเปี่ยวเอ้า กุญแจไว้ใครได้อ่ะ กล่องเท้าไม่งั้นหนูก็เสร็จแล้วเนี่ยใส่หัวชุดลิเกอยู่ไหน ชุดลำเพลงอยู่ไหน
ออกไปแล้ว
นี่กุญแจให้ใครได้
ฟางยังไม่ไปเหรอ
ไปทุกคน แม่อยากกินอะไรไหมมาเหรอวันนี้มาเหรอ ฉันลืมอะไรปะ นึกสิเธอช่วยฉันนึกสิ ฉันลืมหัวใจเอาไว้ที่บ้านหรือเปล่า เข้าใจไป เราไปขึ้นโรงลิเกด้วยกันนะ ไปเข้าใจ ไป เดินลุยป่าใช่ไหมพี่เพน เดินลุยป่าหรือลุยเดินตรงไหน รถตู้ไหน รถตู้ไหนพี่เพน จอดไกลดิ ก็พี่ออสรอบที่แล้วบอกกูเดินมาเอารถคนเดียวกูโคตรกลัวเลย โคตรน่ากลัวเลย ใส่แหวนแล้วค่ะใส่แหวนแล้ว เขาจอเข้าใจแล้วเขาจอเข้าใจ คนรถแล้วอะ
เอาตาบอกว่าอยู่ไงทำไมตาคู่ไปเขาเวรอะ
ไหนฟังเดินมาพร้อมพี่เพน เฮ้ยกลัวว่ะ ก็ใช่ไงรถลิเกให้จอดไกลแต่รถใครก็ไม่รู้จอดใกล้ๆงานเต็มไปหมดเลย เข้าใจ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 ค่ะ ถึงแล้ว อยู่ทางไหนวะน่ะ ทางไหนวะน่ะมองไม่เห็นน่ะ เขาเดินกันทางไหนวะ มองไม่เห็นอ่ะ งานบ้านค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว เราจะได้ลงแต่มอง
วันนั้น วันนั้นอะร้องพีเอมอน
ใคร วันไหน
วันนั้นอะร้องพีเอมอนเพราะมาก
ไม่ใช่หนู ล่าสุดปะ หนูไม่ได้ไปเจน
ไม่ใช่
วัดอะไร
จำวัดไม่ได้อะแต่วัน นั้นอะที่เขาถามกันเราอยากรู้ว่าใครทีนี้พวกไอ้อะไรเขาว่าจริง
เจนเปล่า วันไหนแม่ถามวันนั้นร้องชยามอน
อะไร ร้องพีเอมอน
ในรถ โอ้โหแกฉันแต่งหน้าในรถแล้วหน้ามันคมว่ะ หน้าคมกริบเลย แม่เบนค่ะแม่เขาชอบฉันซะเหลือเกิน ชมทุกวัน แม่น้องเบน
ยางใหม่คุณไม่เปลี่ยนก็ได้เขาไม่ว่าอะไร ถ้าช่างเขาจะบอกอ่ะ อ้าวยางคุณไม่เปลี่ยนก็ได้
เฮ้ยพี่เทเสร็จแล้วว่ะ
ต้องเปลี่ยนเพราะอะไรก็ยางมันหมดคุณภาพแล้วไงก็ต้องเปลี่ยนก็ดี
วันนี้พี่เทเสร็จแล้วอ่ะ
ดีอยู่แล้วที่เปลี่ยนเนี่ย ไม่ได้บางปลา
ถือหัวมอนยังเจ็บข้อมือเลยอะ ตั้งอะไร ตั้งอะไรวะ มองไม่เห็นว่าไม่กระจก ไม่ได้กระจกมาหรอวะกระจกเอาไว้ไหนวะนะ
บอกใคร บอกพี่เหรอ
บอกเพิ่งได้เหรอ
เอาตังค์บอกนี่เนี่ยยักษ์เนี่ย ไปไหน ไปไหนมา ไม่ช่วยยกของเลยนะโซ่ ไปดูเลยนะ
ยังไม่ได้ทำเอาเดี๋ยวพาดไปไหนก่อนได้ไหมยังไม่ได้ใส่เข็มขัดเดี๋ยวทำเอง
ฮะ ยังก่อน
แต่กระจกหนูเอาไม่ได้เอามาแน่เลยวะ
ยังไม่เปิดตู้อ่ะเปิดก็ได้
ไม่ใช่กระจกเล็ก
เดี๋ยวรถขึ้นเลย เบนแม่ยังอยู่นี่ปะ แต่กินพี่อ่ะ
ใส่ตรงปะมองไม่เห็นเลย
ได้นะครับ
มีทางก็เดินมารถก็มี ออก จะเดินเลาะวัดลัดมา
เนี่ย หัวมอนสุพรรณหงส์ ตั้งชื่อหัวมอนวันนี้ เพราะเซ็ตนี้ไม่ค่อยได้ใส่ ไม่น่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ กลัวพัง ไม่ใช่เลยนะ กลัวพัง แม่ตั้งชื่อว่าสุพรรณหงส์ เดี๋ยววันนี้เรียนที่กาญจนบุรีเจ้าของเขามา เดี๋ยวเจ้าของเขามา FC
อยากเอา
ใส่ให้เขาเห็นหน่อย
ไม่นั่งอ่ะไปเลย ไปที่อื่นก่อนไม่นั่ง
นี่บอกหนูว่าอยู่นี่นี่พี่สองนี่
ไม่ไปไว้ที่อื่นหรือมันจะไปวางไว้ที่ไหนวะนะเต็มไปวางที่อื่น
วางข้างฉากเลย ใช่เราเอารถมาจอดที่พี่นัทก็ได้ ต่อท้ายพี่นัทอะ
เปิดได้ไหม